สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์วันนี้จะพาชมเมกาแคปยางเก้านะคะ เป็นเครื่อง เจ โอ แปด อี นะคะ สองร้อยสี่สิบ แรง เป็นเครื่อง Common Rail Turbo นะคะ คันนี้เป็นหัวเมกา แคป ตัวนี้เป็นยางเก้าแท้เลยนะคะ จะไม่ใช่คานกระเทยนะ อันนี้เป็นหัวลากคัสซีนอกมา ทำเป็นสีฟ้าอมเขียวนะคะ ออกฟ้ามากกว่า ความยาวกระบะคันนี้สามเมตร อ๋อ สี่เมตรถ้วนค่ะ สี่เมตร ความยาวสี่เมตรนะคะ เป็นฝาข้างสามเมตร ท่อเป็น ใส่เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวแฝดสีนะคะ ปลายแปดนิ้ว ยางเก้านะคะ แปดน็อต คันนี้ เกือบ เกือบเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เหลือเก็บรายละเอียดไม่มาก สำหรับลูกค้าที่มองหายางเก้านะคะ คันนี้เป็นคานใหญ่คานแท้นะคะ ไม่ใช่คานกระเทย จะเป็นคัสซีนอกมา ก็ใหญ่ น่าจะคัสซีใหญ่ประมาณสิบนิ้วเนาะ ถ้าเป็นยางแปดคัสซีจะมาใหญ่อยู่แปดนิ้ว ตัวนี้น่าจะสิบนิ้ว เป็นคานใหญ่นะคะ คานแท้เลยนะคะ ของสิบล้อเลย อันนี้เป็นช่วงล่าง ถังน้ำมันสองร้อยลิตร ความยาวกระบะสี่เมตรนะคะ คันนี้ สำหรับลูกค้าที่เล่นยางเก้า แนะนำคันนี้เลยนะคะ สวย ยางเก้าร้อยนะคะ คันนี้ใหญ่ราคาก็อยู่ล้านหน่อยๆเนาะ ประมาณล้านหนึ่งแสนคุยกันได้นะคะ แต่งให้เบ็ดเสร็จนะคะ พอดี ถ้าลูกค้าอยากได้ผ้าใบหน้าเหมือนหกล้อ ยางแปดก็อันนี้แล้วแต่เราจะสั่งเนาะ ก็จะมีเพิ่มเติมอีกเล็กๆน้อยๆสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจยางเก้านะคะ มาดูตัวได้ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์ได้เลยนะคะ หรือจะโทรสอบถามมาตามเบอร์โทรที่โชว์อยู่หน้าจอก็ได้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็พาชมเพียงแค่นี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ